สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับ เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ จากแอปหาเงินฟรีนะเป็นการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ในส่วนของเหรียญนี้นะครับ ผมก็ได้เคยนะครับได้รับมาแล้วนะครับ ในส่วนของอาปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการถอนเข้า ที อาร์ เอ็กซ์ เป็นการถอนเข้า Bitkub นะเป็นเหรียญของ ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองทุกคนนะ ก็ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อาร์ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นเหรียญฟรีๆนะครับ ไม่มีการลงทุนใดทั้งสิ้นเนาะ โดยวิธีการนะครับเล่นเกมนั่นเองทุกคนนะ ซึ่ง ทำไมตอนนี้ผมเลยมาอัปเดตใหม่ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเหรียญคริปโตนะครับเริ่มนะครับบูมขึ้นแล้วทุกคนนะเริ่มมีในส่วนของ volume นะครับเยอะมากขึ้น แล้วก็มีราคาที่ดีดขึ้นมานั่นเองทุกคนนะก็เลยมาอัปเดตในส่วนของแอปนี้กันดีกว่าเผื่อว่าใครที่สนใจนะในส่วนของการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือ Bitcoin Ethereum Litecoin นะครับอ่าพวกนี้นะหรือ Dogecoin นะครับก็ ในส่วนของแอปนี้นะเมื่อก่อนนะสามารถที่จะถอนเข้าบัญชีในส่วนของอื่นๆได้นะแต่ว่าผมนั้นนะครับผมนะก็คือเลือกการถอนเงินเป็นในส่วนของ Bitkub นะเป็นครั้งแรกของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองก็คือเป็นอันนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับสำหรับนะครับเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับตอนนี้นะครับมีในส่วนของราคาอยู่ที่ สองบาทจุดศูนย์หก สตางค์นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเราไป ย้อนดูนะย้อนหลังเลยทุกคนนะนี่ทุกคนนะราคานะครับ จากกราฟนะครับ อันนี้ก็เดือน December นะเมื่อก่อนนะราคาตกนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กว่าทุกคนนะแล้วก็มันดีดมานะครับ ขึ้น สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็เลย เป็นโอกาสนะครับที่ดีนะที่เรานั้นจะไปหาเหรียญพวกนี้เพิ่มนะดูสินะครับเป็นขาขึ้นนะครับนี่ทุกคนนะเป็นสีเขียวเลยนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับเหรียญครับนะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอ ดี เอ เนาะ เอ ดี เอ นะครับ ZIL นะครับอ่า Dogecoin เนาะยิ่งไปกว่านั้นนะผมเรียนเรียนเกี่ยวกับเกมเนาะ กาล่าพวกนี้ทุกคนนะคือมันดีดขึ้นสูงมากทุกคนนะอย่างเช่นของกาล่านะครับ กาล่านะครับนี่ทุกคนนะดีดขึ้นเยอะมากทุกคนนะจาก ศูนย์จุดหก นะขึ้นไป หนึ่งจุดเก้าสอง นะก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ ในส่วนของแอปในวันนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำนะเป็นแอปที่มีชื่อว่า toprich นะครับก็มาที่ Play Store เลยแล้วก็พิมพ์คำว่า T O P R I C H นะครับนี่ทุกคนนะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าตามันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือโลโก้ของแอป toprich นะครับ จากค่าย เอ บี ซี Game Team นะครับ ตอนนี้นะครับอ่าแอปนี้ มียอดดาวน์โหลดนะครับหนึ่งล้านดาวน์โหลดแล้วทุกคนนะ แล้วก็มีรีวิวนะเยอะมากทุกคนนะเป็นรีวิวที่เยอะมากแล้วทุกคนนะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน รีวิวนะ ได้คะแนนรีวิวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะก็คือ สี่จุดหก ดาวก็คือดีมากๆเลยนะครับ แสดงว่า แอปนี้นะผมนะเป็นแอปที่ดีเนาะ รีวิวล่าสุดนะจากคุณแอปมี่เนาะขออนุญาตด้วยนะบอกว่าแอปเกมเล่นง่ายๆถอนได้เงินจริงสำหรับผู้สมัครใหม่ ครั้งแรกให้กรอกรหัสนี้จึงสามารถทำการถอนเงินได้ เพราะว่า แอปนี้ถ้าเรานะครับไม่ใส่รหัสแนะนำนะครับเราจะไม่สามารถถอนเงินได้เนาะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับตรงนี้เนาะ โอเคนะครับก็อ่านเดี๋ยวเรานะมาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับจากแอปพลิเคชันนี้กันดีกว่านะครับ ในส่วนของคนที่เพิ่งสมัครมาใหม่ดาวน์โหลดมาใหม่เนาะให้เราทำตามในส่วนของการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วก็มาใส่รหัสเชิญนะครับ รหัสแนะนำน่าจะอยู่ที่คำว่าทีมนะถ้าจะไม่ผิดนะครับไอ้ไม่ใช่เนาะ มันจะอยู่ที่ว่าทีมหรือไม่ก็น่าจะที่ตรงนี้ทุกคนนะอ่าแล้วก็จะมีให้เราใส่ในส่วนของรหัสเชิญนะถ้าหากว่าจะไม่ผิดนะเพราะว่าผมเล่นนานมากเลยทุกคนในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะ โอเคนะก็คือเป็นการที่เรานั้นสะสมไม่ใช่สะสมดีเป็นการที่เรานั้นอ่าผสมนะผสมรถยนต์นะครับเลเวลนะยิ่งสูงขึ้นนะเลเวลยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นนะเราจะได้รับเป็นเงินที่เป็นบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูนะอันนี้ผมเปิดกล่องของขวัญนะเพื่อที่ว่าจะสะสมเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เอาไว้ทำอะไรเหรียญนี้เอาไว้ไปซื้อรถยนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ เปิดกล่องขวัญที่ได้ฟรีๆนะครับอ่ะได้มารถยนต์ด้วยเลเวลสิบห้านะครับ เหรียญนี้นะครับอ่ะได้มาเพื่อเราจะไปซื้อรถยนต์แล้วก็ไปขยายอู่รถยนต์ของเรานะที่เก็บรถยนต์เนาะตอนนี้นะสามารถเก็บได้สิบเจ็ดคันเนาะเผื่อว่าเราวางตรงนี้ไม่พอนะเราก็ไปวางในนี้ได้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็ เปิดของขวัญนะครับอ่ะอันนี้ก็ของขวัญหมดแล้วนะเราจะไปเปิดที่ Lucky ต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาผสมรถยนต์กันนะครับอันนี้ก็ไปที่ Lucky นะครับ Lucky ก็จะเป็นในการหมุนนะหมุน spin นั่นเองนะนี่ทุกคนนะก็จะมีเป็นเหรียญแล้วก็จะมีเป็นเงินสดนะเงินสดก็สามารถที่จะไปสะสมที่ตรงนี้เนาะแล้วก็นำไปแลกเงินนะครับอันนี้ผมมีอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับ เงินสดนะผมเคยถอนแล้วทุกคนนะผมถอนไป ล่าสุดก็นี่ที่เราดูเมื่อกี้ที่เป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยถอนนะ หกสิบ บาท แล้วก็ อ่า หกสิบ บาทก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือ หกสิบ บาทเนาะคือถอนไปประมาณ สี่ ครั้งแล้วนะครับผมนะ การถอนเงินก็จะมีตั้งแต่ หกสิบ บาท สามร้อย บาท หกร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับการถอนเงินที่ หกสิบ บาทนะหรือ หก สามร้อย บาท หกร้อย บาท หรือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทนั้น ครั้งแรกในการที่เราถอนเงิน first time withdraw no fee ก็คือจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราถอนขั้นต่อไปเนาะจะใช้เวลา สาม วันในการถอนเงิน แล้วก็จะหักนับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้โอเคนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ เราต้องสะสมเป็นเงินนะ เงินบาทนะครับ ในส่วนของการสะสมนี้ไม่ในไม่สามารถที่จะนำไปแลกเป็นเงินได้ แต่สามารถที่จะนำไปซื้อรถยนต์แล้วก็ขยายอู่ของเราได้นะครับ ส่วนถ้าเราจะทำการขายรถละก็ลากนะ เอาเลเวลสิบห้ามาลากตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการขายรถเนาะ รีไซเคิลเนาะ ถ้าเราจะซื้อละก็มาที่ Store นะครับ แล้วก็เลือกรถที่เราจะต้องการที่จะซื้อนะครับ อย่างเช่นผมมีเลเวลสิบห้าเมื่อกี้ก็ซื้อเลเวลสิบห้าอีกคันหนึ่งนะ ใช้เหรียญอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ กดนี้เลยทุกคนนะ กดปั๊บเลยปั๊บ อ่า แล้วก็ pause อ่า เราทำการซื้อด้วยการใช้เหรียญตรงนี้สำเร็จนะ เราก็ทำการผสมนะ ก็คือถ้ามันเป็นเลเวลเดียวกันนะครับ ผสมกันได้ ปั๊บ อ่า เป็นเลเวลสิบหกทุกคนนะ ซึ่งนะรถยนต์ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ในส่วนของที่จอดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย มันกำลังวิ่งอยู่ทุกคนนะ วิ่งทำอะไรล่ะ วิ่งเพื่อสร้างในส่วนโกนี้นะครับ วิ่งเพื่อรับเหรียญฟรีๆตรงนี้ทุกคนนี่ทุกคนนะ ก็เมื่อมีเหรียญเมื่อมีรถที่เยอะเพิ่มเพิ่มขึ้นเนาะ เราก็จะสามารถที่จะมีเหรียญเยอะเพิ่มขึ้นตามนั่นเองเนาะ อันนี้คือวิธีการหาเหรียญตรงนี้หนึ่งจากการที่เรา วางรถยนต์แล้วก็รถยนต์ก็สร้างรายได้ให้กับเรา สอง จากการที่เราเปิดกล่องลัคกี้เมื่อกี้นะครับ อ่า กดตรงนี้ไปนะ กดปั๊บเลยนะ มันก็จะหมุนไปนะ อันนี้คือเป็นการที่เรานั้นจะรับเหรียญฟรีๆนะครับ อ่า นี่ได้รับเหรียญไปกดต่อนะครับ กดหมุนต่อเลยทุกคนนะ จนกว่ามันจะหมดนะ อ่าได้มาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบทีนะครับ อ่า กดต่อไปได้เลยทุกคนนะ อันนี้ก็รับไปอีกสามร้อยแปดสิบทีนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าผมจะได้รับเป็นเหรียญเป็นเงินสดหรือเปล่านะครับ มันยากเนาะ อ่า ได้เป็นเหรียญอย่างเดียวเนาะ ถ้าเรานะครับจะหมุนต่อก็กด get ticket นะครับ แล้วก็ get now ก็คือเป็นการรับชมวิดีโอไป ซึ่งเขาจำกัดนะว่าเราสามารถที่จะรับชมวิดีโอเพียงแค่ สามสิบ ครั้งเอง แล้วก็ต้องรออีกประมาณ แปด ชั่วโมง ถึงจะสามารถที่จะมารับชมวิดีโอได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อกี้การหาเหรียญใช่ไหม ถ้าเราจะหาเหรียญเพิ่มเติมล่ะ ก็มาที่ตรงนี้เพื่อที่เราจะขยายรถยนต์ แล้วก็กด อ่าตรงนี้ได้นะครับ กดปั๊บเลย แล้วก็กดคำว่า expand capacity นะครับ ก็คือเป็นการขยายอู่ของเราเนาะ ด้วยการต้องหาเหรียญเพิ่มเติมเนาะ เราก็กดนะครับ อ่า ไปรับชมวิดีโอได้เนาะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราน่าจะไปดูในส่วนของวิธีการที่เรานั้นจะทำการแนะนำนะครับ อ่า อันนี้คือทีมเนาะ มันจะมีวิธีการหนึ่งของการสร้างรายได้นะ ตอนนี้เราสามารถที่จะรับเงินได้ หกร้อย บาทก็ต่อเมื่อนะครับ เราทำการ invite friend หรือการเชิญเพื่อนนะ เชิญคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรานะครับ เรานะแนะนำโดยตรงนะ ก็คือ direct friend ก็คือเป็นการแนะนำโดยตรงตรงนี้นะครับ อ่า ส่วน indirect friend เนาะ indirect friend ก็คือเป็นการที่เพื่อนของเรานั้นแนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็อันนี้คือได้รับรายได้เช่นกันนะครับ ก็เมื่อสะสมได้จนครบ หกร้อย เราก็กด อ่า มันก็จะถูกโยนหรือโอนไปที่ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะ ฉะนั้นก็ใครนะครับที่ อยากนะครับมีรายได้เสริมตรงนี้ก็ไปแนะนำได้เลยนะครับผมนะ อันนี้คือกฎต่างๆของเขานะครับ ว่าเราอยู่ในเลเวลเท่าไหร่นะผมอยู่ในเลเวลสี่ก็รับไป หกร้อย นะครับตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเลเวลห้าก็ หนึ่งพันสองร้อย เนาะเลเวลสูงสุดก็คืออยู่ที่เลเวลสิบนะก็รับไป หกพัน บาทตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็คือว่าเป็นการสะสมให้ถึง หกพัน บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะผมนะเป็นแอปที่ไม่ยากเนาะแค่เราซื้อในส่วนของรถยนต์แล้วก็ผสมให้เลเวลต่างๆ แล้วก็ให้มันทำงานตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเราผสมตอนนี้ผมเลเวลสามสิบหกนะถ้าขึ้นเลเวลสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะถ้าขึ้นอัพเลเวลสูงๆนะถ้าเราอัพเลเวลต่ำกว่าสามสิบหกนะมันจะไม่ได้รับเป็นเหรียญแล้วก็ไม่ได้รับเป็นเงิน ถ้าเราสะสมเลเวลยิ่งเพิ่มขึ้นคือสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ขึ้นไปตรงนี้ จะมีโอกาสรับเป็นเงินสดด้วยตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะก็ประมาณนี้ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะมาอัปเดตนะครับเผื่อว่าใครสนใจหาเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะนี่เป็นอีกแอปหนึ่งนะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหาเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ได้จริงนะครับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีคนอื่นนะครับที่เขาสนใจหาเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็เขาจะได้เจอคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมในส่วนวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ